ตั้งแต่วันแรกที่พี่รู้จักใหม่จนถึงวันนี้ที่เรานั่งคุยกันเป็นซูเปอร์สตาร์ที่เสมอต้นเสมอปลาย
ใหม่เป็นคนที่น่ารักเป็นมิตรกับทุกคนแคร์ความรู้สึกคน
เป็นห่วงคนรอบๆตัวของเขาเสมอถ้าอยู่ด้วยเนี่ยเราจะได้พลังงานบวกจากเขาตลอดใหม่ไม่เคยเปลี่ยน
นอนดึกค่ะกลับดึกค่ะประทินผิวประทินตัวจัดของจัดห้องน้ำ
คือหมายความทุกคนนอนหลับหมดแล้วเขาก็อาจจะไปแบบเปิดตู้เสื้อผ้าเขาแล้วก็จะพับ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 เป็นกองแล้วใส่เข้าไปใหม่
ลื้อดึงมันออกมาเลยแล้วก็มาเรียงกางเกงผ้าผ้าผ้ากางเกงยีนยีนอะไรเงี้ยซึ่งเขาเรียงอยู่แล้วนะก็รู้ตัว
เขาหายไปนานกว่า30นาที
เวลาใหม่มาที่บ้านทุกคนต้องรีบเอาสายยางแอบไม่งั้นโอ้โหฉีดเป็นชั่วโมง
นางก็จะเก็บนู่นเก็บนี่เก็บนั่นพี่ว่าเก็บของก็หมดไปแล้วค่ะชั่วโมงหนึ่ง
ไม่หรอกเขาแซวเพราะว่าพี่ใหม่พอเห็นปุ๊บก็เริ่มอยากไงจะล้างพงล้างพื้นหรือช่วงดึกๆก็ไม่รู้เป็นอะไรนะมาเดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกทำไมภารกิจฉันมันอัดแน่นจังเลยฉันทำอะไรอยู่เนี่ย อุ้ยสีสันแต่พอคนไม่ค่อยเลือกค่ะพี่ใหม่มาแปลกแหวกของเขาอยู่แล้ว
จับอะไรใส่ได้เขาก็ใส่
กลุยกลายนิดนึงอ่ะ
ชุดที่นางมีอยู่ก็เป็นชุดที่นางเลือกไว้หมดแล้ว
ถ้าเป็นแบบว่าอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเนี่ยนางจะชอบอะไรที่วิบวับมาก
จนในล่าสุดบอกพี่นิดเราต้องหยุดเรื่องเพชรพี่เบิร์ดเคยถามว่าเฮ้ยมันเป็นร็อกทำไมต้องเพชรวะหนูร็อกฝั่งเพชรค่ะพี่เบิร์ดค่ะเดี๋ยวเวลาไฟสาดเข้ามาในคอนเสิร์ตมองไม่เห็นเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
นางจะไม่สนใจอะไรเลยเท่าไหร่
ถ้าเป็นชีวิตจริงเขาจะค่อนข้างไม่เมคอัพเลย
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าออกงานเนี่ยต้องเป๊ะ
ถ้าเกิดงานแบบอันทรงเกียรติต้องคอนเสิร์ตทั้งคู่แต่ถ้าเกิดกิ้วก้าวมะนาวโหอะไรเงี้ยพี่ใหม่ก็อาจจะตามช่างผมมาให้แบบมาจัดทรงแต่พี่ใหม่ก็แค่แบบมีมงกุฎคิ้วแล้วก็ทาปาก หมายว่าโรแมนติกนะ
ระหว่างให้แหวนเพชรกับพาไปทะเล
ทะเลอะไรเงี้ยสำหรับใหม่มันคือความโรแมนติก ให้แหวนก่อนแล้วเราขับไปทะเลก็ <laughs> บ้าบอ
ตัวจริงเรื่อง comedy
ไม่ใช่
เนี่ยไม่ต้องอะไรถ้าใหม่เดินเข้ามาเราจะได้ยินเสียงใหม่ก่อน
โอ้โหนู่นใหม่เจริญปุระอยู่นู่น
คุยได้ตลอดเวลาแต่งหน้าเนี่ยต้องเผื่อเวลาไว้เลย
ที่นั่งแท็กซี่สมัยก่อนถามจนแบบผู้จัดการคนเก่าแบบน้องเริ่มละ
ทุกอย่างคือเขาเรียกว่าปล่อยหมด
จะไม่ค่อยเก็บเราจะหัวเราะแบบปลดปล่อยเลย
ก็คือเราอาจจะยืนแล้วก็แบบปล่อยใจ
รุ่นนี้ไม่ต้องฝันแล้ว
เช็คอินก่อนเลยค่ะ
ปัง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 ของเราอะไรเงี้ยค่ะ ใหม่อะชอบเป็นเซลฟี่เพราะเราคิดว่าเรารู้มุมหน้าเราไงเราก็ต้องมือซ้ายเพราะบางทีหน้าด้านซ้ายเราอาจจะดูดีนะคะคือถ้าเราคิดว่าเราไม่พร้อมวันนั้นก็ไม่ควรยกมานะโทรศัพท์อะไม่ควรเซลฟี่เด็ดขาดเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจเราหน้าเราโอเคนะพี่ใหม่มีก็มีช่วงแบบกระเซาะกระเซิงบ้างแต่ว่าน้อยมาก TRYLAGINA ค่ะใหม่กับ TRYLAGINA พกพามาด้วยค่ะ นี่ พี่ใหม่เห็นในทีวีเห็นแล้วเห็นเล่าเห็นมาตลอดเวลาสุดท้ายก็มีการพูดคุยกันพบเจอกันแล้วน้องเขาก็บอกว่าอยากให้พี่ใหม่อะลองก็เอาครีมมาให้แบบเต็มไปหมดเลยเรียกว่าต้องเอาของออกจากตู้เย็นนะคะแล้วเอา TRYLAGINA เข้านะคะแล้วก็ปรากฏว่าพอเราใช้ดูปุ๊บอุ๊ยมันถูกใจเราตรงที่ว่าพี่ใหม่เป็นคนผิวแห้งแล้วก็จะเป็นคนที่แบบไม่ชอบตัวเองเวลาหน้าแห้งๆเลยพี่แอมหรือใครจะแบบเฮ้ยบางทีทาหน้ามาคุณอุ้มไปโอลิมปิกมามันจะหน้าเงาอะไรขนาดนั้นหนูชอบคือเราก็รู้สึกว่าอันนี้น่าจะพาเราไปโอลิมปิกได้ <laughs> ไม่หรอกคือแบบว่า ไม่ชอบที่มันอุ้มน้ำแล้วมัน glow และมันเรื่องไม่เยอะอันนี้มาอันเดียวแล้วแบบไปไหนก็ไปได้เลยแล้วใช้ได้ทั้งเช้าเย็น คุ้มสิเฮ้ยเขากล้าโทรหาเราแล้วเขากล้าใช้คนทั้งวงการขนาดนี้เรียกว่าแปลว่าของเขาต้องเด็ดของเขาต้องดีแล้วก็อย่างที่เขาบอกคือเขาไม่บังคับพี่ใหม่พี่ใหม่ไปใช้เลยครับแล้วอยากรู้พี่ใหม่รู้สึกไงพี่ใหม่บอกด้วยนะฮะ ไม่มีใครเขียนสคริปต์ให้เลยอะเขียนมาก็มองไม่เห็นเลยบอกไม่ต้องเขียนเลยเดี๋ยวพี่พูดของพี่เองมันก็ดีนะมันก็เหมือนคอนเสิร์ตที่เรารู้สึกว่า พูดแล้วเป็นตัวเองแล้วมันก็ต้องรู้สึกมาเองด้วยเพราะว่าบางทีเขาเขียนให้เราอะไรเงี้ยมันไม่ feel แล้วมันไม่อินแล้วมันแบบ พอมันไม่ใช่เราก็ลืมไงใช่ไหมแต่พอมันใช่เราก็ไม่ลืมไง ได้สิคะโดยปกติแล้วนะคะของแต่ละนางเนี่ยจะได้แค่2กระปุกนะคะถ้าซื้อกับใหม่นะคะ3กระปุกนะคะพร้อมทั้ง1พกพานะคะในราคา 3,500 บาทค่ะปกติเนี่ย4ชิ้นเนี่ยเขาขายอยู่เฉียดหมื่นเลยนะคะช่องทางในการซื้อนะคะโทรมาเลยนะคะที่1577นะคะหรือว่า Line @Trylagina ค่ะใช่บอ1577แน่นอนเรื่องผิวต้อง TRYLAGINA เท่านั้นไอ้ซ่า เก็บของ อะไรอ่ะ ไอ้บ้า
นั่งมองดาวดิคะ
น้องดาว
<laughs> ไม่ใช่ผม
เรื่องผิวต้อง TRYLAGINA ค่ะเรื่องผิวต้อง TRYLAGINA ค่ะ โทรมาที่ไหนนะ1577